สวัสดีค่ะวัลลกรสมุนไพรนะคะวันนี้เราขอนําเสนอสมุนไพรที่มีชื่อเรียกว่าต้นขาลิงคือขาในประเทศไทยอ่ะไม้ตระกูลขามีสายพันธุ์ที่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นขาเหลืองหรือขาตาแดงที่นิยมใช้นํามาประกอบอาหารนะคะแล้วก็ขาหยวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าขาที่นิยมใช้ทำยาแล้วก็เป็นถือเป็นสมุนไพรที่หาได้ยากตัวหนึงเพราะอาจจะยังจะต้อง หาในป่าหรือในธรรมชาติอยู่นะคะต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ค่ะขาดิงขาดิงจะมีขนาดของใบที่เล็กกว่าต้นขาปกตินะคะการแตกกอหรือลักษณะใบเขาก็จะคล้ายกับขาทั่วๆไปเพียงแต่ใบมีขนาดเล็กกว่านะคะถือเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีมีเง้าใต้ดิน มีลำต้นสูงได้ถึง120เซนติเมตรใบเดี่ยวเรียงสลับรูปใบหอกหรือบถึงใบหอกแกมไข่นะคะกลีบดอกสีขาวแกมเขียวแล้วก็มีผลรูปทรงกลมหรือเกือบกลมขนาดของผลประมาณ8มิลิเมตรผลสุกสีแดง มีเมล็ด3-5เมล็ดมีกลิ่นหอมในตำรับยาพื้นบ้านอีสานนะคะจะใช้เง่าแช่น้ำดื่มแก้หอบหืดตำรายาไทยใช้เง้าฝนรับประทานแก้จุกเสียดแน่นท้องขับลมในลำไส้แล้วก็อุดแก้ปวดฟันถือเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาไทยที่หายากแล้วก็น่าสะสมสายพันธุ์ไว้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ต้นขาลิงก็ามาบอกเล่าให้รู้จักหน้าค่าตาสรรพคุณจะได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีพืชตระกูลขาหลากหลายมากนะคะแล้วก็ขาลิงก็เป็นหนึ่งในพืชกลุ่มนี้ที่มีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจแล้วก็มีใช้กันมาตั้งแต่อดีตนะคะต้นขาลิงค่ะ วัครกกสมุนไพยก็จบการนาเสนอเรื่องข่าดิงแค่นี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะส่วนต้นพันุ์นั้นก็พอมีอยู่บ้างไม่มากนะคะยังสั่งจากธรรมชาติเพราะยังไม่พบกันเพราะเลี้ยงตามสวนหรือที่ไหนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะก็ใครอยากสะสมสมุนไพรหายากตัวหนึง่ง ที่มีความเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์นะคะก็แนะนำเลยต้นนี้ต้นคาลิงนะคะวรกครสมุนไพรขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดสวัสดีค่ะ